สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ 0634499282 นะคะ รับผลิตงานธงทีมนะคะ ธงทีม ธงโบก ธงแลกเปลี่ยน ธงฟุตบอลนะคะ แล้วก็ธงร้านค้านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอนะคะ กับทีมของ มีไฮมีนานั่นเองนะคะ ก็ชื่อน่ารักมากเลยนะคะ ชัดๆเลยค่ะ ไปกินส้มตำนะคะ <laughs> ไปกินส้มตำไปกินเบียร์วุ้นนั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบงานดีไซน์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นโลโก้ของร้านเลย เป็นของร้านมีไฮมีนานะคะ ใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ ของลูกค้าเขาก็จะมีชื่อทีมค่ะ ชื่อทีมแล้วก็มีภาพครกนะคะ ภาพครกภาพเหมือนมะเขือเทศที่ไว้ตำส้มตำนะคะ ที่ให้ดูใกล้ๆนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นว่างานจริงนะคะ คุณภาพก็จะชัดชัดเหมือนกับไฟล์ที่ลูกค้าส่งมาให้เลยนั่นเองนะคะ ยิ่งไฟล์ละเอียดมากนะคะ ก็จะยิ่งชัดมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมก็คือจะเป็นเรื่องของงานพู่นะคะ พู่ตรงนี้ทุกทีมนะคะ จะสามารถสั่งได้หมดเลย ว่าชอบสีอะไรนะคะ จะคุมโทนเหมือนของร้านมีไฮก็ได้นะคะ เขาก็จะเลือกพู่เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สวยมากค่ะสีนะคะ แล้วก็จะมีการเก็บขอบงานนะคะ นี่เก็บขอบงานด้านข้างนะคะสำหรับร้านของเราจะเก็บขอบงานให้หมดเลย บางทีมีลูกค้าแจ้งมาว่ามีการเก็บงานให้ไหมเราก็จะส่งตัวอย่างงานให้ดูนะคะ ว่าจะมีการเก็บขอบงานให้ แล้วก็ทุกชิ้นงานนะคะจะมีเสานะคะ อันนี้ค่ะโป๊ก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 เนี่ยค่ะก็จะเป็นเสาแล้วก็จะมีหัวเสาแบบนี้นะคะ หัวเสาก็จะเป็นโทนสีทองสวยๆแบบนี้เลย มีสองด้านนะคะ มีเสาแล้วก็มีหัวเสาที่เป็นสีทองนะคะ รวมไปถึงเชือกค่ะ เพราะว่าพอใช้งานจริงนะคะ เวลาตั้งที่ร้านนะคะ ก็จะสวยมากๆเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปก็ได้ค่ะ ถ่ายรูปกับป้ายร้านนั่นเองนะคะ พอเสร็จปุ๊บนี่ให้ดูค่ะ ถุงตัวขวามือนะคะ ตัวขวามือเขาจะยังมีถุงใส่อยู่ แต่ตัวซ้ายมืออันนี้คืองานจริงที่เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานธงแบบนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นธงร้านก็ได้นะคะธงร้านหรือว่าธงแลกเปลี่ยนแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้2ด้านเลยนี่ค่ะ อันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมคะ พอเราหมุนมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านหลังก็เป็นลายเดียวกันนะคะ ทั้ง2ด้านเนี่ยเป็นลายเดียวกัน ก็อยู่ที่ลูกค้านะคะ ถ้ามีโลโก้อยู่แล้วก็จะง่ายเลยค่ะ เพราะว่าแค่สั่งผลิตสั่งพิมพ์งานก็จบเลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการให้ด้านเก็บขอบด้านข้างอะค่ะ เป็นสีอะไร พู่เนี่ยค่ะ พู่ตรงนี้นะคะ ก็ต้องการสีอะไรก็สามารถแจ้งได้นะคะ งานจริงสวยมากๆนะคะ เพราะว่าโลโก้ของลูกค้าค่ะ แต่ละร้านนะคะ เขาก็จะสวยอยู่แล้ว โลโก้เขาสวยอยู่แล้ว พอมาใส่พู่เพิ่มเติมอะค่ะ ก็เลยจะทำให้เด่นมากๆเลย อันนี้เขาก็จะมีคำว่า ไปกินส้มตำ ไปนอนนา ไปกินกาแฟสด ไปกินเบียร์วุ้นนะคะ ไปกินเหล้าปั่น โอ้น่ารักมากนะคะอันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ร้านมีไฮมีนานะคะสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานรีวิวแล้วก็เดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับโทนสีน้ำเงินนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ